วันนี้โบ๊ทมาเสนอโปรโมชั่น 4 ประตูตัว LDA นะครับผมโปรโมชั่นฝากระโปรงคาร์บอนนะครับล้องานไทยนะครับใช้เงินออกรถเริ่มต้นเลยนะครับ 69,000 บาทนะครับผมโบ๊ทก็มีชุดเซ็ตตั้งแต่ 49,000 59,000 69,000 79,000 89,000 นะครับข้อแตกต่างพวกนี้นะครับก็จะขึ้นอยู่กับของแต่งนะครับว่าพี่ๆเลือกอะไรบ้างนะครับแต่ทุกโปรโมชั่นนะครับโบ๊ทดูเป็นดอกเบี้ยพิเศษแล้วก็ มีส่วนลดเงินช่วยดาวด้วยนะครับก็แล้วแต่โปรโมชั่นอีกนะครับอ่ะกับเจ้าสำหรับคันนี้นะครับเป็น4ประตูตัว LDA นะครับฝากระโปรงคาร์บอนคันนี้เป็น M ธนูทองนะครับลาย2นะครับผมนะครับราคารถเต็มอยู่ที่ 789,000 บาทป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีอะไรมาบ้างครับผม โปรโมชั่นรถคันนี้นะครับเป็นล้อ SE 37K นะครับควบมากับยาง D-Stone นะครับผมเป็นตัว Storm นะครับล้อยางไทยนะครับล้อก็ไทยนะครับตัวนี้เป็น 5 รูนะครับ ใส่อะแดปเตอร์นะครับผมล้อไม่ยื่นนะครับผมตัวนี้เป็น 8.5 นะครับ เท่จัดเลยป่ะเดี๋ยวเราไปดูทรงข้างๆรถกันครับ นะครับคันนี้นะครับจัดชุดเซ็ตนะครับพร้อมโช้คหลัง Profender Jumbo นะครับผม กดมาหน้า 2 หลัง 4 นะครับ จะเห็นว่าท้ายห้อยนิดนึงนะครับ กับฝากระโปรงเดิมนะครับ ที่พี่ๆดูกันอยู่นะครับผมคืนให้ด้วยนะครับผมตามโปรโมชั่นคันนี้นะครับ ไปดูด้านท้ายกันต่อครับ นะครับ กับท้ายด้านรถคันนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟ LED นะครับทั้ง 2 ฝั่งเลยนะครับผมแล้วก็ท่อปลายไดโช้คหลัง Profender Jumbo นะครับผมจริงๆแล้วรถคันนี้โปรโมชั่นมีคำท้ายด้วยนะครับ แต่ตรงนี้โบ๊ทยังไม่ได้ใส่ให้นะ เดี๋ยวจัดการให้เรียบร้อยแน่นอนครับ นะครับกับโปรโมชั่นคันนี้นะครับใช้เงินออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ 69,000 บาทได้เลยนะครับก็จบหล่อๆแบบนี้นะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะครับพี่ๆคนไหนนะครับสนใจนะครับโทรมาที่เบอร์ 0943214664 นะครับผมแล้วพบกันกับโบรสโปรโมชั่นอีซูซุนครปฐมโปรโมชั่นแต่งครบจบในที่เดียวครับขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ